ความประทับใจของฟินาเล่นะคะก็คือเข้ามาก็คือความใหญ่ ชุดสวย ภาพที่พี่เขานำเสนอค่ะคือมันสวยมากๆจริงๆอะค่ะทำให้เราแบบอยากที่จะมาเป็นลูกค้ามาใช้บริการเลยค่ะ
ก็ สวยนะครับ แล้วก็คุ้มค่าครับ กับการมาใช้บริการฟินาเล่
ถ้าพูดถึงสินค้าที่เข้ามาดูแล้วนะคะก็หนูรู้สึกว่า หนูได้มากกว่าที่มันเกินราคาที่หนูได้อะค่ะเพราะว่าดูจากชุดดูจาก เขาเรียกว่าอะไรนะ voucher หรือว่า accessory ต่างๆที่แบบที่ทาง Finale ให้อะค่ะหนูว่ามันคุ้มกว่าที่อื่นที่เคยดูมาค่ะ ก็คือราคาคือแบบ ถ้าสำหรับหนูนะคะคือหนูคิดว่าราคาที่หนูได้คือคุ้มมากเพราะว่าพี่ปาบอกว่าแพ็กเกจที่หนูได้อะ ที่เพราะว่าหนูจองมาตั้งแต่4 ปีที่แล้วตอนนี้ราคามัน up ไปเป็นแบบแสนแล้วแต่หนูยังได้ในราคาที่เป็นหลักหมื่นอยู่อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่ามันโอเคมากค่ะ
เท่าที่เห็น ดูรูปทุกรูปคือรูปสวยทุกรูปครับ แล้วก็ เท่าที่ดูร้านอื่นมาฟินาเล่นี่ น่าจะสวยมากๆที่
สวยสุด
สวยสุด
ก็แนะนำนะคะท่านไหนอะค่ะที่แบบ กำลังมี plan ที่จะแต่งงานหาแบบชุดหาที่ถ่ายพรีเวดดิ้งอะค่ะก็คือแนะนำที่นี่เลยค่ะที่นี่แบบครบจบที่เดียวเลยจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะทิติมานะคะชื่อเล่นชื่อนัทค่ะมาจากกรุงเทพค่ะ
ครับ ผมเรือโทธีวัฒน์วิเชียรนะครับ ชื่อเล่นชื่อคิมนะครับ กรุงเทพเหมือนกันครับ
วันนี้นะคะก็เข้ามาใช้บริการของ Finale นะคะก็คือเคยจองแพ็กเกจกับ Finale ไว้ค่ะเมื่อ4 ปีที่แล้วแล้วก็เคยมาต่อสัญญาค่ะพอครบ2 ปีก็เลยมาต่อสัญญาแล้วทีเนี้ยมันก็ครบ2 ปีอีกแล้วก็เลยเข้ามาต่อสัญญาอีก พี่ปาก็เลยแนะนำแพ็กเกจเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบดีมากๆเลยคือแบบเพิ่มชุดให้เพิ่มบริการนอกสถานที่ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกแบบประทับใจมากค่ะแล้วก็เพิ่มแบบแพ็กเกจรูป อันใหญ่อัลบั้มเขาเรียกว่าอัลบั้มใช่ ค่ะแล้วก็บริการของทีมงานที่ Finale นะคะก็คือตั้งแต่เปิดประตูเข้ามาค่ะก็คือพนักงานแบบน่ารักมากค่ะก็คือมีพี่นำน้ำมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพี่ปางก็แนะนำแพ็กเกจที่แบบที่คิดว่าเราเหมาะสมแล้วก็คุ้มกับแบบตัวลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแนะนำว่าเพิ่มตรงนี้นิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบหนูรู้สึกว่าโอเคมากๆเลยค่ะ ค่ะก็นัดนะคะจริงๆนัดไม่ค่อยว่างหรอกเพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันนัดก็จะต้องไปบินไปแบบต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งเอกสารที่นัดเคยจองไว้กับ Finale อะค่ะมันก็แบบ เหมือนมันจะครบ2 ปีแล้วที่เราเคยต่อไว้อะค่ะนัทก็เลยเข้ามาเคลียร์เอกสารอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยแล้วก็จะบินพอบินเสร็จแล้วก็จะกลับมา book กับพี่ปลาค่ะว่าแบบเราจะเข้ามาถ่ายวันไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฟินาเล่นะครับถ้าฟินก็น่าจะถึง อารมณ์ความรู้สึกที่มีความสุขนะครับฟินาเล่ก็น่าจะแบบ อารมณ์ที่มีความรู้สึก ความสุขแบบสุดๆนะครับในการใช้บริการ
ถ้า finale สำหรับหนูหนูก็คิดไปถึงแบบชุด finale ที่มันจะต้องแบบโดดเด่นกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยจะต้องแบบพอเปิดออกมาปุ๊บแล้วทุกคนจะต้องว้าวมีความ grand อะไรเงี้ยค่ะ สวยแน่นอน
โอเคได้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับครับผมขอบคุณครับแล้วต่อไปน้องแพทก็
ครับ ขอบคุณครับ
ไป
ได้ ก็คือเรามีอะไรเราก็คุยกันอะไร
ได้ครับจะได้เห็นกันหมดนะครับเพราะว่าดีกว่าเพราะว่าการนัดบางทีพี่ปาเตือนน้องน้องไม่ได้ดูคุณผู้ชายยังดูอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับขอบคุณมากขอบคุณมากเลยครับ